พนิตาพงษ์ไพบูลย์ค่ะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนหรือ SMC ค่ะ แล้วก็ยังเป็นรองผู้อำนวยการ NECTEC สวทช ด้วยค่ะ ศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนหรือ Sustainable Manufacturing Center หรือ SMC นะคะ เราเป็นหน่วยงานภายใต้ NECTEC สวทช ค่ะ มีภารกิจที่จะช่วยภาคอุตสาหกรรมยกระดับการพัฒนา Industry สี่จุดศูนย์ ที่ศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนนะคะ เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ หรือที่เรียกว่า Test Bed นะคะ จำลองลักษณะของโรงงานนะคะ มาไว้อยู่ที่ SMC ค่ะ ภาคอุตสาหกรรมสามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้นะคะ ในการทดลองทดสอบระบบของตนเองได้ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจก่อนการที่จะลงทุนไปสู่ Industry สี่จุดศูนย์ ค่ะ ศูนย์ SMC อยู่ภายใต้ NECTEC สวทช ค่ะ ดังนั้นเราจึงมีบุคลากรที่เป็นนักวิจัยก็มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายนะ ดังนั้น SMC เนี่ยเราสามารถดึงความเชี่ยวชาญของนักวิจัยจากแลบต่างๆเนี่ยค่ะมาช่วยภาคอุตสาหกรรมได้ค่ะ SMC ค่ะเราตระหนักว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะคะไม่ใช่หน้าที่ของโรงงานอุตสาหกรรมแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องเป็นการขับเคลื่อนร่วมกัน ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มที่เรียกว่า System Integrator หรือว่าผู้ติดตั้งระบบ และกลุ่มที่ทำเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยี Provider ค่ะ ดังนั้นเราจึงทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนนะคะ ตั้งแต่โรงงานอุตสาหกรรม เอส ไอ และเทคโนโลยี Provider ค่ะ AIS นะคะก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยี Partner ของ SMC ค่ะ AIS ได้สนับสนุนการติดตั้งเสาสัญญาณ Base Station ของ ห้าจี นะคะในพื้นที่วังจันทร์ อี อี ซี ไอ นะคะ ดังนั้นในพื้นที่ของ SMC ค่ะ ตอนนี้เรามีสัญญาณ ห้าจี ครอบคลุมแล้ว ภาคอุตสาหกรรมสามารถมาทดลองใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อหุ่นยนต์กับ ห้าจี นะคะ หรือระบบ เอ จี วี ระบบสายการผลิตที่จะใช้ประโยชน์จาก ห้าจี นะคะ นอกจากนี้ AIS ก็ยังช่วยลงโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง ห้าจี แต่ยังรวมไปถึงเรื่องของ Digital Platform ด้วยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์ Test Bed ต่างๆนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมจำเป็นต้องเข้าใจสถานภาพของตนเองก่อน ดังนั้น SMC จึงให้บริการตรวจประเมินความพร้อมของโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ช่วยให้โรงงานอุตสาหกรรมค่ะรู้ว่าจุดแข็งและก็จุดที่ควรปรับปรุงของตัวเองคืออะไรนะคะ จะได้วางแผนในการลงทุนได้เหมาะสมนะคะ เราก็จะมีคอร์สอบรมด้านระบบอัตโนมัติ คอร์สอบรมด้าน ไอ โอ ที เป็นต้นนะคะ โรงงานตัดสินใจที่จะลงทุนแล้วนะคะ SMC สามารถให้คำแนะนำนะคะ เป็นที่ปรึกษาทั้งในเรื่องของเทคนิคนะคะ การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม รวมไปถึงการเลือกใช้สิทธิประโยชน์ที่ภาครัฐมีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษีของ บี โอ ไอ นะคะ หรือว่าสิทธิประโยชน์เรื่องของเงินทุนแหล่งทุนต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลักษณะของการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ด้วยค่ะ ถ้าท่านเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ที่กำลังมองหาเทคโนโลยีที่จะยกระดับไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ หรือท่านเป็น เอส ไอ หรือ Technology Provider นะคะ ที่สนใจหรือทำงานอยู่ใน Industry สี่จุดศูนย์ นะคะ ก็ขอเชิญชวนให้มาเยี่ยมชม แล้วก็ใช้บริการที่ศูนย์นวัตกรรมการผลิตยั่งยืนนะคะ ก็จะได้มีโอกาสที่จะใช้เทคโนโลยีต่างๆของ partner ของเราอย่างเช่น AIS นะคะ ระบบ ห้าจี ระบบ Digital Platform ต่างๆ ค่ะ